ในวันนี้เราก็กลับมาอยู่กับศึกแห่งสายเลือดของ titan cameraman นะครับ จากคลิปที่แล้วผมได้ลงศึกแห่งสายเลือดของ Titan Speakerman ไปโดนคนดู spoil เละเลยนะทำไมพี่วางมอนเยอะเกินไปพี่ทำไมพี่ไม่อัพทีละตัวทำไมพี่นู่นนี่นั่นสารพัดช่างเลยนะครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะขอแก้ตัวแล้วกัน ผมจะวางคิวบิดทั้งหมด สี่ ตัวนะครับ และอัพตัวละเลเวลสอง ผมจะไม่ให้คนดูผิดหวังในตัวผม ผมจะทำให้ดีที่สุด เรามาดูกันซิว่าศึกแห่งสายเลือดของ titan cameraman ตัวไหนจะ god และตัวไหนจะเทพนะครับ อาจจะมีตัวที่แหกตำราหรือเปล่า หรือว่าจะเป็นไปตามที่แอดมินเขาได้ปรับปรุงมานะครับ ผมจะเอาไปทั้งหมด สี่ ตัวนะครับ วันนี้ผมจะไม่เอาเจ้า titan cameraman ไปนะครับ เพราะว่า damage มันน้อยมาก damage แค่ ห้าสิบ นะครับ อัพตันก็เจ็ดร้อยห้าสิบ มันคงสู้พวกพี่บิ๊กเบิ้มไม่ได้นะ ผมก็จะเอาไปเป็นอัปเกรด titan cameraman นะครับ Saw อัปเกรด titan cameraman Toxic อัปเกรด titan cameraman และตัวสุดท้าย Astro อัปเกรด titan cameraman นะครับ มาดูกันครับทุกคนว่าจะมีตัวไหนแหกตำราขั้นเทพหรือเปล่านะ หรือว่าจะเป็นไปตามที่แอดมินเขาได้ปรับปรุงมานะครับ ไปลุยกันเลยครับผม อัปเกรด titan cameraman ระดับ mythic ตีเป็น เอ โอ อี นะครับ damage สามร้อย ต้นเกมนะ อัพตันอยู่ที่ เก้าพันแปดร้อย นะครับ ระยะ ยี่สิบ อัพตันอยู่ที่ หกสิบ ความเร็วในการโจมตี ศูนย์จุดสองห้า วิถ้าอัพตันก็ ศูนย์จุดสอง นะครับ ดี พี เอส เริ่มต้นที่ หนึ่งพันสองร้อย สูงสุดอยู่ที่ สี่พันเก้าร้อย นะครับ รอบที่แล้วผมใส่คิวบิดไป สอง ตัวนะครับ รอบนี้ผมจัดให้เลย สี่ ตัว และผมจะอัพเป็นเลเวลสองทั้ง สี่ ตัวเลยนะครับ มันเป็น challenge นะครับ ต้องเข้าใจด้วย เพราะว่าเราจะดึงความสามารถของพวกพี่ใหญ่ไททันออกมาให้ได้มากที่สุดนะครับ ตอนนี้คิวบิดเราเลเวลสองทั้ง สี่ ตัวแล้วนะครับ จะไว้แค่นี้นะ ที่เหลือก็จะเป็นตาของอัปเกรด titan cameraman และ ตอนพวกพี่ใหญ่ Titan Speakerman ผมก็ไม่ได้ช่วยขนาดนี้นะครับ ผมปล่อยให้แบบตามมีตามเกิดนะ มารอบนี้ช่วยขึ้นมานิดหน่อย ต้องการตังที่ พันห้าร้อย ครับ เข้าสู่สนามรบครับ อัพขึ้นไปหนึ่งขั้นครับ ยังไงคนดูก็ช่วยกันกระทืบไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ มีอะไรที่ผมทำผิดพลาดไปก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ ตอนนี้เลเวลสามนะครับ damage อยู่ที่ แปดร้อย ความเร็วในการโจมตี ศูนย์จุดสอง วินะครับ damage ค่อนข้างน้อยเลยคนดู สวยงามครับ อัพ หนึ่งพัน เดี๋ยวผมจะใส่ตรงนี้อีกสักตัวแล้วกันด้านหน้า ใส่ด้านหน้าอีกสักตัวครับ อัพขึ้นไป หนึ่งพัน อัพขั้นต่อไปใช้ตังสามพันนะครับ damage จะเพิ่มมาหกร้อย เดี๋ยวรอตังก่อน ต้องวางตัวช่วยไหมเนี่ย อ่ะ จัดไป วางช่วยสักตัว โอ้ เลือดมันเยอะครับตัวเนี้ย เอาอยู่ปะเนี่ย สองพันห้าร้อยไป ทันปะ ทันครับ โอ้โห เส้นยาแดงผ่าแปด แต่ว่าไอตัวแดงมึงเลือดเยอะจังละเฮ้ย เดี๋ยว เลือดมึงเยอะจังละเฮ้ย อ่ะ งานงอกแล้วครับ ไหวปะเนี่ย โอเค รับได้ครับ อ่าดีแค่ประมาณ แปดสิบ บาทครับ หกพัน อัพไปครับ เลเวล ห้า damage อยู่ที่ สองพันแปดร้อย นะครับ ความเร็วในการโจมตี ศูนย์จุดสอง วิเท่าเดิม wave ยี่สิบสอง มอนหลุดมาไกลมาก อัปเกรด titan cameraman เรา ไม่น่าไหวครับ แต่ก็จะวางตัวให้เต็มที่แล้วกัน ช่วยเต็มที่ขี้เต็มส้วม สองพันห้าร้อย อัพไป ตัวมันเป็นตัว late game นะครับ ไม่ใช่ตัวต้นเกมนะ ใช้ตังค์ค่อนข้างเยอะเลย หลุดมาแล้วครับ อัพไป เอาใส่เต็มที่เอามา เอา ยื้อให้ได้นานที่สุดครับ อย่าเพิ่งเข้าบ้านรอก่อน ไปแล้ว เฮ้ย อีกตัวเดียว เรียบร้อยฮะ ยี่สิบหก wave ครับ อัปเกรด titan cameraman ของเรามาได้แค่นี้นะครับ ร่างต่อมาก็จะเป็นเจ้าซออัปเกรด titan cameraman นะครับ ระดับ Exclusive damage เริ่มต้น ห้าร้อยห้าสิบ นะครับ อัพตันอยู่ที่ หกพันแปดร้อย ระยะ ยี่สิบ อัพตัน ห้าสิบห้า นะครับ ความเร็วในการโจมตี ศูนย์จุดสองห้า อัพตัน ศูนย์จุดสอง ดี พี เอส สองสองศูนย์ศูนย์ นะครับ อัพตันอยู่ที่ สามหมื่นสี่พัน เรามาดูกันซออัปเกรดไททันของเราจะตึงหรือเปล่าตัวนี้ wave สิบ เราจะวางเจ้าซออัปเกรด titan cameraman นะครับ รอตังก่อน ซอเข้าสู่สนามรบ การโจมตีเป็นสองรูปแบบนะครับ มีวงสีขาวกับวงสีฟ้านะ อัพขั้นต่อไปใช้ตังสองพันนะครับ วงสีฟ้าจะยิงเป็นเลเซอร์นะครับ ส่วนวงสีขาวจะใช้เลื่อยฟันนะ นี่ ใส่พี่ซอเพิ่มอีกสักตัวดิ ตัวที่สองครับ อัพให้ด้วย สองพัน อืม ลำบากเหมือนกันนะเนี่ย wave สิบสี่นี่ก็เริ่มตึงมือแล้ว wave สิบห้ามาครับ ขอตังค์หน่อย อัพขึ้นไปอีกครับ อัพขั้นต่อไปนี้ต้องใช้ตังค์ถึง ห้าพัน เลยนะ หลุดครับ งานเข้าแล้วครับ หลุดมาหนึ่งตัวครับผม เพิ่ง wave สิบหกนะลูกพี่ ดูเขา ได้ไหม เออ ได้ครับ ซอของเราก็จะไม่ไหวเหรอเนี่ย ต้องการตังค์อีกแค่แปดร้อยครับ จับ ห้าพัน ขออีกห้าร้อยได้ไหม อัพตัวนี้ขึ้นก่อนแล้วกัน สองพัน มา อัพเลยครับ ห้าพัน เอาดิ โอ้โห เสียงเลื่อยแม่งหนวกหูชิบหายเลย เลเวลสี่เสียงเลื่อยอย่างรำคาญ โอ้ขอปิดเสียงเกมก่อนแล้วกัน เออรำคาญเสียงเลื่อยไม่ไหว พี่ซอของเรารู้สึกจะไม่ค่อยไหวแล้วนะคนดู wave ยี่สิบสองเนี่ยเริ่มหลุดมาเยอะแล้ว ไม่น่าไหวแล้วมั้งผมว่า เท่าที่ผมสังเกตดูนะคนดู มันแพ้เพราะว่ามันโดน stun นะครับ เดินทางมาถึงครึ่งทางนะครับ wave ยี่สิบห้าแล้ว พวกนี้ไม่น่าหยุดอยู่มั้งผมว่า เอาไปห้าพันเอา เต็มที่เอา ไหวไม่ไหวครับ wave ยี่สิบหกมาแล้วครับ เอาอยู่หรือเปล่าพี่ ไหวไหมโอ้โดนหลับครับ มันแพ้เพราะโดน stun นี่แหละคนดู ยื้อจนวินาทีสุดท้าย จบที่ wave ยี่สิบแปดนะครับ พี่ซอของเราไปไม่ไหวจริงๆ damage ไม่พอครับ ตัวต่อมาก็จะเป็น Toxic อัปเกรด Titan Cameraman นะครับ ระดับ Exclusive แต่ว่าตัวนี้ดีขึ้นมาหน่อยนะ มีการโจมตีแบบ splash ที่สำคัญนะครับ มี slow ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะ ดี พี เอส สูงสุดอยู่ที่ สี่หมื่นห้าพัน นะครับ damage อัพตันอยู่ที่ เก้าพัน การโจมตีแบบ splash ของพี่ Toxic ของเราจะผ่าน ห้าสิบ wave ได้หรือเปล่า หรือว่าจะตามพวกล่างๆไปเมื่อกี้เนี่ย <laughs> wave สิบน่าจะมาแถวๆนี้แหละ วางไปเลยครับ Toxic เข้าสู่สนามประลอง มี slow ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ วางเลเวลหนึ่งก็ได้ slow มาเลยนะ up หนึ่งขั้นครับ การโจมตีจะเพิ่มเป็นสองรูปแบบนะครับ จะมีวงสีฟ้ากับวงสีเขียวนะ วางข้างหน้าให้อีกสักตัวดิ up ซานต้าครับ โอ้ up ขั้นต่อไปใช้ห้าพันเลยเหรอ up ขึ้นหนึ่งขั้นครับ สี่พัน เอา up ซานต้าก่อนแล้วกัน up ขึ้นไปห้าพันครับ โอเค ต้องวางแล้วแหละ เลเวลสาม damage อยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย นะครับ ความเร็วในการโจมตี ศูนย์จุดสอง slow ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ up ขั้นต่อไปใช้ตังค์ตั้ง เจ็ดพัน โอ้โห ใช้ตังค์เยอะจังอะ wave ยี่สิบมาเร็ว ตังค์ไม่พอครับ ไหวปะ น่าจะได้อัพตัวหลังครับ เอาอยู่ปะเนี่ย ตอนนี้อยู่ที่เลเวลห้านะครับ damage สี่พัน ใช้ตังค์อีกตั้ง หมื่นห้าพัน นะ ถ้าซานต้า max ทั้งสามตัวก็น่าจะสบายอะ wave ยี่สิบหกซานต้าผม max ทั้งสามตัวแล้ว สวยครับ max ไปแล้วหนึ่งตัวครับ การโจมตีเพิ่มขึ้นเป็นสามรูปแบบครับ damage เก้าพัน นะ สามแปดยังไหวชิวครับ ไอ้กิจมาแล้ว เลเวล max ตัวที่สี่ครับ อืมมาเด Toxic เรา max ไปสี่ตัวแล้วครับตอนนี้ มันแพ้เพราะมันโดนหลับนี่แหละผมว่า โดนหลับทีไรแล้ว damage หายไปเยอะเลยนะครับ ด้านหลังอัพเสริมหน่อย เจ็ดพัน มา wave สี่สิบสามมอนเริ่มมาแล้วครับ แต่ว่าก็ยังได้อยู่ครับ ยังไหวชิว อ่า โอ้โห เลือดเยอะจังวะ พี่ Toxic ของเราสู้เขา ดูเขา Toxic เจ็ดพัน ไม่น่าไหวมั้งเนี่ย สี่เก้าหลุดไปแล้วจ้า พี่ Toxic ของเราเอาไม่อยู่นะครับ พวกนี้มันเลือดสี่ห้าล้านหน่อยก็สู้ไม่ได้แล้ว มาถึง wave ห้าสิบนะครับ แต่ว่าเอาบอสไม่อยู่ ทำไมผมไม่ได้รับของรางวัลเนี่ย รอบนี้ถึงคิวพี่ใหญ่แล้วละครับ Astro อัปเกรด Titan Cameraman นะครับ ระดับ Exclusive damage วางเริ่มต้น เจ็ดร้อยห้าสิบ นะครับ อัพตันอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย เป็นการโจมตีแบบ splash นะครับ มี slow ด้วย หกสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าต้องอัพตันนะ ระยะ สามสิบถึงหกสิบห้า นะครับ ดี พี เอส อยู่ที่ สามพัน ถึง ห้าหมื่นเจ็ดพัน นะครับ ถ้าวาง สองพันห้าร้อย โอ้โห เยอะนะเนี่ย พี่ใหญ่แอตโตของเราจะไหวหรือเปล่า น้องเล็กทั้งสามตัวล่วงไปแล้วนะ เหมือนเดิมนะครับคิวบิดสี่ตัวครับ อัพเลเวลสองทั้งสี่ตัว ถ้าวาง สองพันห้าร้อย ครับ จะได้วางตอนไหนเนี่ย พอดีเลย สองพันห้าร้อย ไป ถ้าแอตโต level max ได้สักตัวผมว่าน่าจะสบายขึ้นนะครับ อัพขึ้นไปหนึ่งเลเวลครับ นี่ วงสีเหลืองนี่เป็นการโจมตีแบบ splash นะ โอ้ระยะมันไกลครับคนดูตัวนี้แม่งได้เปรียบนะผมว่า ต้องการที่ สี่พันห้าร้อย ครับ สวย จัดไปครับ ขอ max แค่หนึ่งตัวแค่นั้นแหละ สบายแน่นอนแอตโตเนี่ย โอเคครับ เจ็ดพันห้าร้อย อัพไปครับ นี่ ความเร็วในการโจมตี ศูนย์จุดสอง วินะครับ ยังไม่ slow นะ ขนาดผมวางตัวเดียวนะเนี่ย wave ยี่สิบ ยังสบายเลยครับ พี่แอตโตของเราตึงเอาเรื่องนะครับ wave ยี่สิบสอง มา สวยครับ หนึ่งหมื่น ไป เลเวลห้ายังไม่ slow นะครับ โอ้โห ต้องการ หมื่นแปดพัน ครับ ถึงจะ slow แต่ว่า damage ตอนนี้เอาเรื่องมากๆเลยครับ ขอ หมื่นแปดพัน ครับ คือรู้เรื่องแน่นอน แอตโตโคตรตึง มาครับ level max ครับผม นี่ ตอนนี้แอตโตผม max หนึ่งตัวแล้วครับ อื้อหือ slow หกสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ มอนแทบไม่ได้เดิน ระยะขนาดบางตรงนี้แม่งถึงหน้าบ่ออะสมแล้วที่เป็นร่างพี่ใหญ่สูงสุดของเรา จะเหมือนตัวที่ผ่านมาหรือเปล่านะครับ ต้นๆก็ดีอย่างนี้แหละ พอเจอบอสเข้าไปแค่นั้นแหละ รู้เรื่อง ไปตัวที่สามเลย กลางๆแล้วกัน แถวนี้แหละ ถ้าดีทีเหลวหรือเปล่า พี่แอตโตต้องกู้ศักดิ์ศรีให้เหล่าน้องๆนะ อย่าให้เสียชื่อเสียงเหล่า cameraman เด็ดขาดนะ level max ตัวที่สามครับ ปรับเข้าให้ นี่ สบายแล้วทีนี้ max ไปสามตัวนะ กอบกู้ศักดิ์ศรีให้เรา titan cameraman ด้วยพี่ใหญ่แอตโต wave สี่สิบสอง ยังสบายอยู่นะครับ wave สี่สิบสี่ มอนยังไม่หลุดสักตัวเลยนะ มันมี slow ไงมันเลยได้เปรียบครับแอตโต ต้องการอีก สองพัน ครับ เราจะได้ level max อีกหนึ่งตัวนะ level max ตัวที่ห้าครับ อือหื มพี่แอตโตของเรา max ไปห้าตัวแล้วนะครับ ตัวที่หกครับ wave สี่สิบเจ็ดผ่านไปยังไหวชิวครับผม ขออีกแค่หนึ่ง wave เท่านั้น แอตโตผมจะ max อีกหนึ่งตัวครับ โอเคครับ level max ไปหกตัวครับผม ขอขายซานต้าเลยแล้วกัน ทุ่มกำลังลงไปที่แอตโตครับทีนี้ มา พี่ใหญ่ไททันแอตโต สู้เขา แอตโตช่วยกอบกู้ชื่อเสียงให้ titan cameraman ด้วย สู้เขา น้องเล็กทั้งสามตัวแพ้ไปแล้วนะ เหลือแค่บอสตัวสุดท้ายแล้วครับ สู้เขา นิดเดียว สิบกว่าล้านพี่ นิดเดียวพี่ เอามันเลยพี่ กระทืบมัน อ่านชิวๆครับผม พี่ใหญ่แอสโตอัปเกรด titan cameraman ของเรา ช่วยกอบกู้ศักดิ์ศรีให้แล้วนะ very good เย้ พี่ใหญ่แอตโตของเราในที่สุดก็ชนะครับ